สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ เค อาร์ ของเราเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ ซื้อรถมาแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน นี้ก็เอาเลยเอาไปให้ช่างเก็บงาน ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าผมซื้อรถ จากพ่อค้าท่านหนึ่งนะครับ ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ มันก็ ก็ซื้อรถปกตินี่แหละสรรพคุณก็ ดีหมดทุกอย่างนะครับ รถวิ่งดีมากเลยครับ วิ่งสองร้อยกว่า นู่นนี่นั่น เราเห็นว่าเออโอเค รถมันมีทรง นู่นนี่นั่นมีของ อ่า เครื่องดี นู่นนี่นั่น ก็เลยซื้อมานะครับ เจ้าของก็พ่อค้าก็มาส่งเองนั่นแหละครับ มาส่งเอง ด้วยความที่ผมมีงานประจำทำนะฮะ จังหวะมาส่งก็ไม่ได้ลองก็มีเช็ครถเบื้องต้น อ่า แล้วก็ทำการจ่ายเงินอะไรเรียบร้อย พอว่างจากงานปุ๊บก็ เอาไปลองขี่ดูนะครับ จากตอนแรกที่ว่าสตาร์ทก็ว่าทำไม รอบมันแปลกๆนะครับ เบิ้ลมันไม่ค่อยติดมือ เอาไปขี่นะครับ ปรากฏว่า วิ่งไม่ออกครับ รถมันดูสะดุด มันดูติดหนา มันดูตื้อไปหมดเลยฮะ บิดหมดปอกรถวิ่งได้อยู่ ห้าสิบหกสิบ ฮะ บิดไปก็สะดุดหมดฮะ เหมือนในคลิปนี้เลยนะฮะ ก็เลยลอง ทักไปถามเขาว่าไหนว่าวิ่ง รถวิ่งได้สองร้อยกว่า เขาก็ว่า วิ่งได้สองร้อยกว่าจริงพี่ ผมไม่โกหกหรอก ผมจะโกหกพี่ทำไม ผมขี่เองกับมือเลยวิ่งสองร้อย ก็เลยไปลองขี่อีกรอบนึง มันวิ่งไม่ได้นะฮะ ทั้งปั๊มออก ทั้งจอดออก ทั้งเค้น ยังไงมันก็ไม่มาฮะ เบิร์นยางก็ไม่ได้ บิดไปมันก็วอดอาดออดอาดหมดเลยนะครับ ก็เลย เราก็ไม่เก่งนะครับ ก็เลยเอาไปส่งช่างเขาเช็คนะครับ บอกพี่ไล่รถหน่อย รถนี่มันมีอย่างนี้นะ มีเสื้อทองสิบแปดห้านะ มีไฟแดด มีชัก หนึ่งจุดห้า แล้วคาบูเหลี่ยมนะ มีแต่ว่ามันวิ่งไม่ออกไล่ให้หน่อย อ่า ก็เลยให้ช่างเขาไล่ให้ นะครับ ช่างไปถึงก็ลองขี่ครับ ช่างก็อุบใส่หัวเลย รถมัน มันวิ่งไม่ออก แล้วเขาก็อุทานมาว่า โอ้ ผมไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะทำให้มันกลับมาวิ่งได้ เพราะ ลองไปวิ่งแล้วมัน มัน มันดูแบบ เหมือนมันลงทะเลไปฮะ เออ ก็เลยบอกมัน มัน มันขายไม่ได้ช่าง ก็เลยบอกช่างมันขายไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นรถราคา สี่หมื่น กว่าแบบนี้ผมขายไม่ได้หรอก ก็เลยให้ช่างเขาเก็บงานนะครับ ช่างก็เลยรับปากเก็บงาน สุดท้ายก็ต้องเปิดเครื่องมาดูนะครับ ก็ปรากฏว่า นะครับ ฝานี่ปาดมาบางเฉียบเลยครับ แบบบางมากเหมือนในรูปนี้โอ้โหไม่รู้หายไปกี่มิลนะครับ เสื้อทองสิบแปดนะฮะก็เป็นเสื้อเบิกนะฮะเสียดายเสื้อมาก แล้วก็แบบแยงมาแบบโอ้ยอย่างกับรถสนามเลยนะแยงมาแบบใหญ่มาก นะครับ มันเลยทำให้รถมันไม่มีรอบ แล้วก็คาบูนี่ก็จูนมาแบบบางเฉียบเลยนะฮะขนาดว่าจูนบางรถมันยังวิ่งไม่ได้ และที่แบบผมรับไม่ได้เลยคือ แม่เหล็กจานไฟนะฮะดูเขาเชื่อมมาแบบงานหยาบมากนะครับ แบบว่าโอ้โหเหมือนเหมือนเด็กน้อยหัดทำนะครับ สุดท้ายต้องยกเครื่องลงนะครับ ให้ช่างเขาแก้ไขให้ใหม่เลยนะครับ ฝานี่ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แถบแม่เหล็กจานไฟนี้ต้อง เอาไปทำใหม่นะครับ เพราะว่าเชื่อมมาก็ไม่ดี แถบยาวตั้งเจ็ดสิบเอ็ดมิลนะยาวเวอร์เลยนะครับ จุดระเบิดมั่วหมดครับ ไล่ให้ใหม่ยกเครื่องลง อยากทำเสื้อใหม่ ฝาเปลี่ยนใหม่ แถบแม่เหล็กใหม่แล้วก็ไล่ใหม่นู่นนี่นั่น พอไล่เสร็จปุ๊บอ่ารถเริ่มวิ่งได้ละปรากฏเจอคลัตช์ลื่นอีก เจอคลัตช์ลื่นเปิด ฝาคลัตช์มา เช็คแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์นะครับช่างน้ำเข้าเครื่องอีกฮะน้ำมันเครื่องนี่ขาวเลย ต้องเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำอีกนะครับก็คือแบบมันขายมาได้ไงวะ สุดท้ายก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วถือว่าเล่าสู่กันฟังบ่นซะยาวเลย มาเรามาดูรายละเอียดคันนี้ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีขาดแค่ปีเดียวนะครับ ปีเดียวภาษีหกเจ็ด รถมันมาทรงแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้นะครับ วันนี้ผมไปให้ช่างทำก็หมดเกือบ ห้าพัน นะครับ สี่พัน กว่าบาท แต่ตอนนี้เป็นที่น่าพอใจแล้วครับ หน้าไมล์นี่ขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เกือบ สองร้อย เลยผม มันเป็นงานแก้นะครับ เป็นงานแก้ รถทรงนี้วิ่งได้เกือบ สองร้อย ผมว่าผมพอใจละ เพราะช่างเขาก็ทำเต็มที่ละ งานสีนี่สวยนะครับ เป็นสี สองเค เคลือบทับสติกเกอร์ อ่า นี่นะครับ ความสวยความงามผมให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตำหนิมีเล็กน้อยครับ ที่ผมเห็นมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยวนไปดู แล้วก็ช่องอกนี่จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ มันค่อนข้างเตี้ยนะครับ ใส่อก ค่อนข้างเตี้ย นี่นะฮะ มันจะสวยประมาณนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นชุดหน้า อี สิบ นี่นะ ไฟหน้า อี สิบ แท้นะครับ สแตนเล่ก็จะเป็นทรงนี้ แล้วก็บางไม้ อี สิบ แท้ นะครับ รถออกเป็นทรงหนักนะครับ ทรงหนัก เป็นปั๊มแบมโบ้ แล้วก็จาน เขาเรียกจานทานตะวันว่าจานแต่งแล้วกัน ล้อทองนะครับ ขอบ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด จะได้ส่งยาง ไอ อาร์ ซี ใหม่ๆนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง อ่า ทรงหนักก็เป็นดิสหน้าดิสหลัง ด้านบน เป็นแผงคอ แซด เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ผมไปขี่มันปลิวหายไปละ ฝาครอบ อ่า ยางครอบ หัวโชค อ่า เป็นกระบอกโชคเดิม แผงคอ แซด เอ็กซ์ แฮนด์ แซด เอ็กซ์ ไล่น็อตทองมาทั้งคันนะครับ คันนี้ เป็นทรงหนักนะครับ ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะพวกไฟเกียร์ว่างเกียร์หกเนี่ยแล้วก็มีวัดแบตเตอรี่อันนี้ขึ้นนะครับมือคลัตช์ Nissin ปั๊ม Nissin ปั๊มลอย Nissin นะครับพวกสายคันเร่งระฆังทองสายคลัตช์ระฆังทอง นะครับ เนี่ยไล่พวกน็อต ทองน็อตเลดน็อตไทเทเนียมมา เยอะนะครับทั้งคันเลยทั้งแกนล้ออะไรพวกนี้นะก็จะสวยประมาณนี้หม้อน้ำมีเนียมนะของ อะไรนี่ B บี อาร์ ดี นะครับไอตัวแพง นะครับอ่า เครื่องยนต์นะครับก็อย่างที่แจ้งไปที่เล่าบ่นตอนแรกนะครับก็คือไปให้ช่างช่างก็ทำแก้ไขหมดละมันก็จะมีเสื้อสิบแปดห้าไม่ปอกนะเป็นเสื้อเบิกนะครับเป็นเสื้อเบิกช่างเขาแก้ไขให้ละก็คือต้องแยงใหม่แยงจากที่เขาแยงมานั่นแหละก็คือแก้ไขใหม่แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวคอยางตรงนี้ใหม่นะครับเพื่อที่มันจะใส่ปอดได้เพื่อที่จะทำให้รถมันวิ่งได้ระบบวาล์วเดิมนะครับฝาสูบเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเป็นมือสองนะครับจริงๆมันมีประเก็นมีเนียมชัก หนึ่งจุดห้า อยู่นะแต่ว่า มันเป็นสูตรของช่างเขานะโดยที่ว่ารถมีชักโดยที่ไม่ต้องใส่ประเก็นนะครับก็เป็นสูตรเขาก็ทำไอ้ช่วงบนเนี่ยแหละนะครับ อ่าแล้วก็คาบูเคเหลี่ยม แล้วก็พวกอันเนี้ยจะไล่น็อตทองมานะครับอ่า นี่ผมเบิกใหม่ใส่โดนคันสตาร์ทละฝาไอ ตัวครอบครอบแกนสวิงอาร์มแล้วก็เกียร์โยงนะครับปั๊ม อ่าแบมโบเขาเรียกอะไรกล่องไม้ขีดหรือเปล่าแล้วก็พวกสายถักท่อเลสนะครับเป็นของแดงบางทรายแล้วก็ปลายคาร์บอนนะครับโช้คหลังเป็นของ วาย เอส เอส สวิงอาร์มดามล่างนะสวิงอาร์มทอง เบรกหลังก็เป็นปั๊มเดิมนะครับ อ่า คันนี้สองทีแยกปกตินะครับไฟเลี้ยวหน้าหลังใช้ได้นะครับ นี่นะถังมีเนียมอันนี้คือถังสองทีมีเนียมแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเป็นไฟแดดก็มีแบตเตอรี่ ด้านซ้าย ด้านซ้ายให้ดูข้างบนก่อนแล้วกัน ฝาถังมีเนียมนะครับฝาถังมีเนียมแล้วก็ถังมีเนียมซ่อนอยู่ข้างในนะครับใสกิ๊กนะครับไม่มีสนิมไม่มีผดผื่นเลยนะครับแล้วก็ใส่ด้วยก๊อกน้ำมันซิ่งนะครับไม่ต้องกลัวว่าถังจะรั่วถังเป็นสนิมหรือว่าก๊อกน้ำมันจะตันนะครับถังสกปรกกล่องไฟแดดอยู่ใต้ถัง นี่นะสีโครงสวยนะฮะ ตำหนิด้านซ้ายมันจะมีร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าข้างในผมเชื่อมให้ละแล้วก็มีรอยถากๆตรงนี้นิดนึง นะครับน่าจะไปขูดอะไรมาอันนี้มันเป็นมาจากคนที่เขาขายมานะครับแล้วผมก็มีเชื่อม โครงขาตั้งตรงนี้นะเพราะตอนแรกแบบขาตั้งมันโยกมางี้เลยจอดนี่แทบล้มเลยนะรับไม่ได้ฮะอันนี้ผมเห็นก็ให้ช่างเขาเชื่อมให้แก้ไขให้นะมีประคองเกียร์ โซ่สี่หนึ่งห้านะครับสเตอร์ตามม้า โซ่สีเขียวของ อาร์ เค น่าจะใช่นะครับ ก็จะประมาณนี้กุญแจมีดอกเดียวก็จะใช้เปิดสวิตช์แล้วก็เปิด กระเป๋า อ่า ระบบไฟก็จะเป็น นี่นะไฟเลี้ยวติด แล้วก็ แต่ดัง นะครับ ต่ำสูงติดไฟท้ายประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ฝนตกอีกแล้วนะครับ ฝนตกอีกแล้ว คันนี้ผมไปลองขี่ดูแล้วนะครับ ตอนไป รับรถจากที่ว่าช่างเขาทำเสร็จนะฮะ ไปรับรถแล้วก็ลองขี่เลยนะครับ ว่ามันดีกว่าเดิมไหม ก็คือมันขี่ได้ แล้วมันก็แรง เพราะตอนแรกผมขี่ไม่ได้นะฮะ เปิดไฟ ต่ำสูงติดหมดนะ อ่า ประมาณนี้ เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับ เงียบกริบ อันนี้ช่างเขาก็แก้ไขให้แล้วนะครับ เอาไปขี่ได้เลย แรงมากนะครับ แรงมาก แต่ว่าอาจจะมี ติดหนานิดนึง ที่ ทำไมถึงติดหนา เพราะว่าช่างเขากลัวความเร็วประมาณสัก ร้อยแปดสิบเก้าสิบ เงี้ย กลัวช่วงท้ายมันจะบางไป ก็เลยจูนให้มันแบบหนานิดนึงนะครับ แต่ว่าพอรอบมาปุ๊บนี่ ดึงแรงมากนะครับ อ่า ดีกว่าตอนแรก ตอนแรกขี่ยังไงมันก็ไม่วิ่งนะฮะ ฟังเสียงเบิ้ล ครับ รอบบิดติดมือกังวานมากๆนะครับ ก็ หมดเยอะครับ ไอ้ช่างทำเขาก็หมดเยอะ แต่ว่า มันต้องขี่ได้นะครับ ถ้าเราไปลองขี่แล้วมันขี่ไม่ได้ หรือว่าเราเจอปัญหารถ ผมก็จะแก้ไขทันทีนะครับ ก่อนที่จะขายไปถึงว่ามันจะขาดทุนหรือไม่ได้กำไรนะครับ ผมขายไม่ได้จริงๆ ถ้าขายแบบแบบเขา แบบ นะ พูดไปก็เท่านั้นแหละครับ มาฟังราคานะครับ เค อาร์ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบโอน ภาษี หกเจ็ด นะ มีล้อ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี พวกแผงคอ แซด เอ็กซ์ ไฟแดดนะครับ เสื้อ สิบแปด ห้า ไม่ปอก แล้วก็มีชักนะครับ มีชัก พวกจาน พวก ปั๊มแบมโบ้นะครับ ถังมีนงมีเนียม ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นว่าจะเจอปัญหาอะไรนี่ผมก็ให้ช่างเขาเช็คละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่ง Facebook นะครับ เพจรถนางฟ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ อ่า KR สี่หมื่นห้าพัน วิกเตอร์ที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ของเป็นทรงเดิม แต่ของมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เป็นท่อเดิมระบบวาล์วเดิมนะครับ สภาพเดิมๆ โช้คหลังกัสซี่นะครับ ล้อสิบเจ็ด สิบแปด มันก็จะได้ทรง อันนี้อยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่ซื้อรถกับผมช่วงนี้ก็จะมีเสื้อรถนางฟ้าแถมให้ไปด้วยนะฮะ เป็น free size นะ ได้รถไปขี่หล่อๆ และได้เสื้อไปใส่หล่อๆด้วยนะครับ อันนี้ก็มาล็อตใหม่แล้วนะครับ อีก สองร้อย ตัว พอตอนแรกมา สองร้อย กว่าตัวก็หมดไปแล้ว นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ สายคาวา พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ